Wait a minute, yes, I can. สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone, welcome to ครู Dowdy EasyTour in the evening time. How are you doing? Oh, <laughs> today is my holiday too, so I do the clips two times today in the afternoon time and also in the evening time. I hope you all will enjoy it for some less or more นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การทัวร์ในภาคค่ำของกับคุณครู Dowdy EasyTour นะคะ Channel นี้เป็น Channel สำหรับการท่องเที่ยวจริงๆเลยแบบท่องเที่ยวในเมืองจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ ขอเพลงแป๊บหนึ่ง <laughs> วันนี้นะคะพามาเที่ยวแบบชิลๆในการทัวร์ทำทัวร์แบบในเมืองนี่แหละนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไกลเลย อุดรธานีอุดรธานีทัวร์ตอนนี้นะคะ we are driving into town of Udon Thani at the night time and then we passing gonna pass the night market gonna pass the night market. Yeah, let's see where I will take you to today. พอดีขับรถไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ อาจจะพูดแบบจังหวะการพูดอาจจะช้านิดนึงเพราะว่ามันจะมีเรื่องการตัดสินใจ <laughs> ในการขับรถด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลา about six thirty p m in the evening. Monday trip. Today we have Monday trip. Okay, good. We have traffic. I want the traffic. ก็หลายๆคนคงจะเลิกงานนะคะ เป็นช่วงเวลาเลิกงานของหลายๆคน แต่สำหรับสำหรับคุณครูดาวดี้นะคะ วันนี้เป็นวันแบบวันทัวร์เล็กๆ ท่องเที่ยวนะคะ อืมรถเยอะพอสมควรเลย ก็เลยเดี๋ยวจะพาทัวร์กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ถนนทางเข้าเมืองเลยนะคะ จากหนองคายเข้าอุดรธานีค่ะ อ้าว ยังแดงอยู่นี่นะ ก็เป็นช่วงเวลาหลังหลังเลิกงานนะคะ หลายๆคนก็เริ่มกลับบ้านแล้วก็ไปหาซื้ออะไรทานกัน แล้วก็เป็นช่วงพักผ่อนนะคะ บางบางกลุ่มก็ไปออกกำลังกาย เดี๋ยววันนี้จะพาขับรถไปช่วงดูช่วงเย็นบริเวณรอบสวนหนองประจักษ์ดีไหมคะ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะผ่านตลาดบ้านห้วยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปบางของบางวันเนี่ย คุณดาวดี้พาขับรถผ่านช่วงตลาดบ้านห้วยด้วย ช่วงกลางวันอันนี้จะเป็นช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงค่ำแหละ อ่า ยังไม่มืดสักทีเดียวนะคะ ช่วงนี้เนี่ยที่อุดรธานีเนี่ย จะ sunset ประมาณหกโมงนิดๆนะคะ We will have the sunset time around six p m in the evening, but early on winter, early in winter last month we have sunset during five thirty. So the time change a little bit, like late night hour. On winter now we go we go to the night time like so early. <laughs> I feel like we have just some time to spend in the evening. five thirty is go to dark. Uh, so but right now we are almost almost finished the winter, so sunset time is about six something, six fifteen p m in the evening. ช่วงค่ำตอนนี้มาที่ถนนเส้นเล็กนะคะ หลังศาลากลาง ช่วงค่ำในบางถนนนะคะ ก็จะแบบไฟถนนก็จะแบบมืดมืดนิดนึง อารมณ์ประมาณแบบ อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> จริงๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นหน่วยเป็น area ของแบบ City Office นะคะ City Office Area นะคะ เป็น City Center Area นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงค่ำเนาะอาจจะมีความครึ้มๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะถึงละนะคะ In the front in the front street or the front road we will see the หนองประจักษ์ Park at the night time ค่ะ พาไปดูสวนหนองประจักษ์รอบค่ำกันกันแล้วกันนะคะวันนี้ เป็นความงามแบบช่วงกลางคืนนะคะ ไม่รู้ว่าใครชอบบ้างหรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนตัวโดยส่วนตัวคุณดาวดี้ค่อนข้างชอบนะคะ <laughs> แสงช่วงกลางคืน แต่ก็ต้องระวังเรื่องการขับรถนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันก็จะค่ำๆนิดนึง มอเตอร์ไซค์นะคะแบบคนคนอุดรก็จะใช้มอเตอร์ไซค์เยอะนะคะ กลุ่มนักนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยใช้มอเตอร์ไซค์เยอะหรือว่าคนทำงานนะคะแบบพนักงานบริษัทพนักงานลูกจ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขับมอเตอร์ไซค์กันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวนี้รถยนต์ก็เยอะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะคะ รถสามล้อเครื่องก็น้อยลง มีประมาณหนึ่งนะคะถึงแล้วบริเวณสวนหนองประจักษ์ก็ซ้ายและขวา on the left side on the right side we will have the parking lot around the Nong Prajak Park นะคะ the main city park of Udon Thani. On the left side you will see we have many shops right here นะคะ Thai food shop, American food shop, um, smoothie shop, drinks shop, coffee, cafe, have many things. On the right side you will see ด้านขวาก็จะเป็น park นะคะ The park is on the right side. ทำไมเขาไม่เปิดไฟเลี้ยว นะคะ แล้วก็ we also have the massage shop on the left side along the road, along the end of the street. เป็น street กันแล้วกันเนาะมันก็แบบพอสมควร จะมีเสียงนกร้องด้วยนะคะ ถ้าแบบมาจริงๆเนี่ย นกร้องแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเยอะแยะมากมาย ก็จะมีร้านนมแบบนมร้านนมคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ แบบสไตล์วัยรุ่นก็เยอะนะคะ ด้านซ้ายเห็นไหมคะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนกล้องให้นิดนึง โอ้โห คนเยอะนะเนี่ยวันนี้ มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยครับ uh, very crowded today. Where the people going? เขาจะไปไหนกัน ทำไมรถเยอะ คนเยอะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศกันนะคะ ร้านนม ร้านนมเป็น teenager ชอบนะคะ แล้วก็ working people วัย twenties thirties จะชอบเลยฝั่งซ้ายมือโหมอเตอร์ไซค์เยอะมาก คุณดาวดี้ว่าปกติคุณดาวดี้ก็ผ่านอยู่นะ ผ่านบ่อยๆนะคะ ไม่เห็นรถเยอะขนาดนี้ ก็มีร้านให้เลือกมากมายนะคะ There are many like smoothie drink shop all around, and this is the spa massage shop ค่ะ Oh, they have about like twenty massage shop. จะมีเสียงเต้นแอโรบิกมาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นเขาจะมีการแบบพาเต้นแอโรบิก คุณครูพาเต้นแอโรบิกนะคะ เสียงเพลงแบบว่าปลุกใจมาก <laughs> ไม่เต้นไม่ได้เลยอะนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ end of end of the street แล้วนะคะ So we finish the parking, I mean the park area นะคะ the the street that we passing right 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 now is about is actually is the back entrance of the park นะคะ The front entrance is near the hospital, Udon Thani Hospital, opposite side, but it's very crowded. All the shops is along the the back entrance more than the front entrance. Okay, let's see. We now we are driving to the main street, Hosi Road นะคะ It's the main street of the town, Udon Thani town. They will have many retailing stores, wholesaling stores, restaurants, banks, the banks, and you know like uh, many many shops during the daytime, but right now we're driving during the evening time. Let's see how busy it is นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขายุ่งมากมายขนาดไหนนะคะ ช่วงถนนโพสีอุดรธานีเป็น main street เลยนะคะ เป็นถนนหลักในอุดร ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ก็ไม่ค่ำมากแต่รถเยอะเนาะ ไม่เหมือนดูคนแบบผู้คนดูมีความกระตือรือร้นยังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันวันนี้วันจันทร์นี่นา เหมือนรถจะเยอะอะค่ะ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นห้างยี่สุน ยี่สุนซูเปอร์สโตร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ the biggest retailing store and wholesaling stores on the left side ห้างยี่สุนซูเปอร์สโตร์ก็เปิดมาแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วมั้งคะ เป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่มากเลย ฝั่งซ้ายมือ เมื่อกี้นะคะที่เราเห็นมอเตอร์ไซค์จอดเยอะๆเนี่ย ผู้คนก็จะมาซื้อของกัน เปิดถึงสามทุ่มนะคะ คนก็จะเยอะตลอดร้านนี้ ร้านยี่สุนนะคะ ที่เราเห็นแผ่นป้ายสีแดงนั่นเนี่ยก็คือทางจังหวัดก็เตรียมตัวสำหรับสำหรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ If you see the banner, the red banner, uh, hanging along the road นะคะ that mean we will have the Chinese New Year festival for the next month on February. I think it's um it's the festival of the city นะคะ So they hang the red banner to celebrate for the celebration and for the Chinese New Year นะคะ Usually if we see the red banner like this, they will, before COVID situation, Udon Thani we have like big festival and we close the main street นะคะ along the street to have the events organized organization like Chinese beauty Chinese competition, something like this for the model, and they will have the food fair นะคะ The big one, very it's very fun, it's very amazing. The foreigner tourists really like it. Chinese New Year festival in Udon Thani. Uh, usually we will have that before the COVID situation.
ก่อนนั้นที่จะมีสถานการณ์นะคะ เราก็จะมีแบบตรุษจีนทุกปีอยู่ละที่อุดรธานีในช่วงตรุษจีนนะคะ จะมีการจัดเวทีแข่งขันประกวด Miss Chinese แล้วก็ Mister Chinese New Year ประมาณนี้นะคะ ก็รวมถึงเด็กด้วยนะคะ เด็กเล็กก็จะมีการประกวดด้วยก็เป็นอะไรที่สนุกสนาน แล้วก็จะปิดถนนเส้นกลางใกล้กับทุ่งศรีเมืองนะคะ เป็นระยะประมาณสองประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรอะนะคะ ปิดถนนยาวเลยเพื่อจะเป็น food fair แล้วก็จะมีเวทีจัดประกวด แล้วก็มีโต๊ะนั่งทานอาหารกันในเป็นแบบเหมือน street market มาลักษณะนั้นเลยนะคะ ก็ค่อนข้างครึกครื้น แต่ว่าช่วงสถานการณ์เนาะเขาก็เลยแบบมีการจัดเบาๆนะคะ อาจจะมีอาจอาจจะมีแฟร์หรือไม่มีแฟร์เดี๋ยวตอนนี้ต้องติดตามชมกันอีกทีหนึ่งว่าทาง city ทางเทศบาลเนี่ยเขามีหมายกำหนดการอะไรยังไงบ้างไหมนะคะตอนนี้เราก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะผ่านถนนมาเกือบสุดปลายถนนละ เดี๋ยวเราไปเห็นไปเจอ The Fountain นะคะ Fountain Circle หรือว่า Fountain Roundabout of the city in the front there we driving to เดี๋ยวจะเห็นแยกวงเวียนน้ำพุนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น้ำพุน้ำพุเขียวเขียว Yeah, this is the main fountain roundabout in Udon Thani. It's very beautiful one. ช่วงวงเวียนน้ำพุนี่กลางคืนก็ต้องแบบว่าดูดีๆนิดนึงนะคะ มันจะมี <laughs> มีทั้งหมดห้าแยกด้วยกัน เราจะออกแยกไหนเราก็ต้องเปิดไฟแบบว่า left light นะคะ เพื่อจะออกไปแต่ละแยก เดี๋ยวจะลองขับรถให้ดูนะคะ อ้อมวงเวียนสักหนึ่งรอบก็แล้วกันเนาะเสียงน้ำพุ เดี๋ยวอ้อมหนึ่งรอบแล้วก็เราจะไปที่ในส่วนของ ยู ดี Town Night Plaza ต่อเลย เนี่ยค่ะ ก็ต้องดูดีๆ บางทีเป็นห่วงมอเตอร์ไซค์มากเลยนะคะ ช่วง <laughs> เวลาขับรถเข้าวงเวียนนะคะ เราเบาเนี่ยต้องแบบดูมอเตอร์ไซ ดีๆ โอเค เห็นไหมคะ along the street ตัวนี้มันเป็นเนื่องจากว่า main เป็น main street นะคะ ก็จะมีแบนเนอร์สีแดง แสดงให้เห็นสัญลักษณ์ของช่วง Festival Chinese New Year Festival อยู่แบบรู้สึกจะยาวสุดถนนเลยตั้งแต่โพสีมา แล้วก็มาถนนเส้นนี้นะคะ น่าจะเป็นประจักษ์ศิลปาคม คืออุดรเนี่ยจะมีถนนเป็นเส้นคู่ขนานกันนะคะ ประมาณ สาม ถนนหลัก แล้วก็จะมีวงเวียนอยู่ สาม วงเวียนหลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง วงเวียนกรมหลวงประจักษ์ สอง วงเวียนน้ำพุ แล้วก็ สาม วงเวียนหอนาฬิกา มันก็จะเชื่อมต่อกันเข้าไปในเมืองอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าวิ่งเป็นถนนเส้นขนานก็คุณดดี้ว่ามันก็ง่ายนะ ง่ายกว่าจำวงเวียนนะคะ เพราะว่าวงเวียนอ่ะ เขาไม่ได้อยู่ขนานกัน อือหือความจอแจเยอะอยู่นะ ช่วงเย็นน่ะ จุกย <laughs> มีมอเตอร์ไซค์ เจ้า เจ้าด้านซ้ายมือจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะคะ บะหมี่หมูแดงเป็นเจ้าที่แบบเห็นคนนั่งทานเยอะมาก แต่ว่าครูดาวดี้ก็ยังไม่เคยไปนั่งทานนะ โอ้ แต่เคยมาซื้อกลับบ้านอยู่นะคะ ซื้อใส่ถุงกลับบ้านก็หมูเขาก็หมูกรอบเขาอร่อย หมูแดงอร่อย สมัยที่ยังทานเนื้อหมูอยู่นะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยไม่ ไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่เลยนะคะ จะมีแค่ปลาแล้วก็ไข่ผักเต้าหู้ <laughs> อันนั้นคือ favorite อ่า ถนนเส้นนี้ยังไง very crowded again this street โอ้ คนยังเยอะมากมาย จอดรถซ้ายขวา จะเป็นเส้นหน้าบขสนะคะ หน้า bus station ของอุดรธานีเลย ก็คือจะอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลมาก ด้านหน้าเนี่ย สุดปลายสายตานะคะ คือเซ็นทรัล of อุดรธานี จะมีรูปแบบน้องอ้ำพัชราภาด้วยตรงแบนเนอร์ฝั่งซ้ายนะคะ นี่ยังไง ถึงแล้วนะคะ เซ็นทรัล สรุปว่าพาขับชมเมืองนะคะ แล้วก็มา at the end ที่เซ็นทรัลนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสนุกสนาน กับการเที่ยวในครั้งนี้กับคุณครูดาวดี้ Easy Tour นะคะ ในช่วง Evening Time of my holiday ขับพาชมเมืองแล้วก็มาที่เซ็นทรัลนะคะ ช่วงเย็นก็จะแบบมีรถประปรายนะคะที่เซ็นทรัล โอเค หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสนุกสนานนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าในคลิปวิดีโอในต่อๆไปนะคะ กับคุณครู Dowdy EasyTour ค่ะ Have a good evening for your fun Monday. Bye. Hope to see you again. Take care.